สวัสดีครับ พบกับผมตะวัน Channel นะครับ หรือตะวัน CH วันนี้ผมก็จะมาพาไปดู tier list หรือจัดอันดับตัวที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์ใน 6 ดาวนะครับ ในเกม One Piece Treasure Cruise กันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับสำหรับ tier D นะครับ ก็จะเป็น tier ที่ต่ำที่สุดนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย จินเบเขียว ฟูจิม่วง โบอาเหลือง แล้วก็แจ็ค ไม่ใช่สิ จัดนะครับ จัดม่วง แล้วก็ไอ เอเนลฟ้า แล้วก็ อันนี้นะครับ มันชื่ออะไรแล้วนะ ตาเหี่ยว ตาเหี่ยวม่วง บิ๊กมัมโกด แดง ไอบลู ไม่ใช่ ไม่ใช่จำชื่อไม่ได้ว่ะ มันชื่ออะไรแล้วนะ แต่ว่าเป็นสีน้ำเงินนะครับ นะ แล้วก็ลูฟี่เขียว แล้วก็ เอสคู่ลูฟี่แดง แล้วก็เนโกะแดง คาตาคุริม่วง แล้วก็มาเจลแลนเขียว ชิราโฮชิเหลือง ลูฟี่เขียว แล้วก็ ผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน แต่บ๊อบเผ่ามนุษย์เงือกมั้งม่วงนะครับ แล้วก็รอฟ้า แล้วก็ฮอว์กินเขียว แล้วก็ อาลองกลุ่มแดง แล้วก็ไอ้นี่มันชื่ออะไรนะ โคสกิอะไรนะ ฮิโรยิทุย ฮิโยริม่วง แล้วก็คาวินดิส คาวินดิสฟ้า แล้วก็แกะคาร์บอนเดแก๊งเบดม่วง แล้วก็ไอเมาโก้ vs ไม่ใช่ เมาโก้หนวดขาวม่วง แล้วก็นามิโฮเค้กเขียว แล้วก็ลูซี่น้ำเงินนะครับ เดี๋ยวไปดูต่อไปกันเลยอันนี้ก็เป็นขยับมา tier C หนวดดำเขียว คาวินดิส and เจ้างอนไก่นะครับ เป็นกลุ่มนะคาวินดิส กลุ่มคาวินดิสคู่กับไอ้หงอนไก่ แล้วก็อาคาแดง เนโกะมาโมชิ เหลือง แล้วก็อันนี้เป็นCP9 รุจิ ฟ้า แล้วก็ลุงเลเขียว แล้วก็ลูฟี่สเน็กแมน แดง แล้วก็บิ๊กมัมโกดกับโพเมเตอุสซุสแล้วก็ไอ้นี่เป็นลุงเลเหลืองนะครับ แล้วก็มีเป็นซันจิกับจัดนะครับ และ ก็ ซันจิเหลือง และก็ ไอ เซโต้น้ำเงิน แล้วก็ลุงเหลือง สีเหลืองนะครับ แล้วก็ อุซบเขียว มิฮอกเขียวนะครับ แล้วก็โดฟาเขียว คาตาม่วง หนวดดำสองผล นะครับ ม่วง แล้วก็ อาคา ไออะไรนะ ไอพลน้ำแข็งอะไร อาโอคิยิ น้ำเงิน ไคโดเขียว แครอทซูลองเขียวฟ้า บรูคเขียว แล้วก็เซนโงคุม่วง ลูฟี่แดง แล้วก็หนวดดำ ม่วง คลาส คลาสอะไรวะ บีก็นำทีมเป็น ไอ ตัวเนี้ยฟูจิโทระ ม่วง หนวดขาวแดง แล้วก็รุจิแดง ซาโบ เหลือง ลูฟี่ เกียร์สี่เหลือง แล้วก็โดฟาม่วง แล้วก็อันนี้ ลอเหลือง อาโอคิยิ น้ำเงิน แล้วก็ป๋าเข้แดง แล้วก็แชงเหลือง โซโลเดสโรซาเขียว ไอหงอนไก่ น้ำเงิน แล้วก็จอมพล อาคาอินุ ม่วง อาโอคิยิเหลือง กราฟเหลือง ซาโบเขียว แคคเกอร์น้ำเงิน แล้วก็ลูฟี่ vs ซันจิแดง ลอแอนลูฟี่สี่ลอแอนลูฟี่นะครับ แล้วก็ซาโบแอน ไออันนี้มันชื่ออะไรแล้วนะ ช่างมันแล้วกันโคล่านะครับ นะครับโคล่า สำหรับซาโบแอนโคล่านะ ต่อไปก็ ฮิยาโฮชิกับไม่รู้กับตัวอะไรนะ แล้วก็ไคโดกลุ่ม กับไอ แมวขโมยนามิวาโนะ น้ำเงินนะครับ แล้วก็ ตาเยียวแอนเพโรนา กับอันนี้เป็น เรจูนม่วง จินเบม่วง แล้วก็ลุงเหลืองเขียว ซันจิเหลือง คุมะแดง ไคโดน้ำเงิน เนโกะ มาโมชิใช่ไหมไอแมวแล้วกันแมวเขียวแล้วก็น่าจะเป็นหมานะหมาเขียว แล้วก็ บลูอาเหลือง คิดเขียว แล้วก็ไอ้พุดดิ้งจังม่วง ซันจิน้ำเงิน แล้วก็ โซโลกับซันจิเขียว แล้วก็หมาแมวนะครับ ต่อไปคลาส A แนะนำนะครับผมคลาสที่พวกนี้ครับ ที่เป็น6ดาวนะมันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะทุกตัวละครที่คุณมีคือตัวที่เก่งที่สุด คือตัวที่เก่งนะครับ เพราะเกมนี้ทุกตัวละครมีประโยชน์นะครับ แต่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่าคุณจะได้เอาไปใช้ในด่านไหน ไปก็คลาส A เป็นทางด้านของตัวนี้นะครับ บูเลต ขอไม่พูดสีเยอะนะ เดี๋ยวคลิปมันยาว แล้วก็ซันจิ ลูฟี่ ลูเตนะครับ แล้วก็ ลุงนะครับ แล้วก็ S แล้วในนี้นะดูไม่ใช่ดูไฟ เชมังโก้ แล้วก็ ไอ้นี่นะครับ แล้วก็หนวดนะครับ ก็ นี่ครับ นี่จะมีเป็นทางด้าน S ลูฟี่ซาโบนะครับ นี่นะ ผมขอเลื่อนแล้วกันให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เก็บคอครับ นี่ก็ตามนี้นะครับ นี่เลยก็คลาส S ก็จะมี บอลเคใช่ไหมมิเตอร์ทูบอลเคสามสาวตัวโคตรแรนะครับ ครึ่งปีกลับมารอบนึง แล้วก็แชงกลุ่มรอพุดดิ้งอะไรพวกนี้แหละครับ นี่นะ ก็เป็นแชง vs หนวด นี่ครับ แล้วก็นี่นะ นี่แฟนโอเด้ง แล้วก็ฮิโยริ แล้วก็นี่นะ อุนติ นี่ครับ แล้วก็ตัวละคร God ก็จะ ทางด้านของพวก Limited Play นะส่วนใหญ่ที่อยู่คลาส God ก็เป็นหนูยามาโตะน่าจะตึงที่สุดมั้ง แล้วก็เจอ แล้วก็เจอกลุ่ม ไม่ใช่เจอ vs หนวด แล้วก็ กลุ่มบุกถล่มนะครับ แล้วก็ลูฟี่เขียวไคโดไฮบริด แล้วก็หนูยามาโตะ vs S แล้วก็ อุตตะ แล้วก็แชงฟิล์มเรส แล้วก็ ไอฟี่ฟิล์มเรส แล้วนี่ก็เป็นตัวพิเศษนะครับ เป็นตัวที่เอาไว้ฟาร์ม EXP ฟาร์มเงิน ฟาร์มของอัพ อาบีดอะไรพวกนี้ อาบีดหลัก ก็จะเป็น บาร์กี้ แจ็ค แล้วก็เมาโก้ แล้วก็ชอปเปอร์ ทูเดย์ไม่ใช่ชอปเปอร์หิมะ กับไอ ชอปเปอร์น่าจะฟิล์มเรสนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับคืนนี้ก็ bye ครับ